สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ในคลิปนี้ก็มีเมนูอันผลไม้ปั่นมาฝากพี่น้องจ้ะก็คือเป็นแก้วขนาด 16 ออนซ์เด้อพี่น้อง เมนูที่จะพาเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องทำในวันนี้ก็คือหมักส้มปั่นพี่น้อง ใส่แก้วขนาด 16 ออนซ์จ้ะ ส่วนผสมบ่ยุ่งยากพี่น้อง ตามหนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกไปรับชมกันเลยจ้า อันนี้ก็เป็นน้ำส้มที่หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกได้คั้นเก็บเอาไว้เด้อพี่น้อง เพื่อสะดวกในการนั้นใส่เนาะพี่น้องน้ำเชื่อมจ้ะ ส่วนผสมก็มีนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาตวงน้ำแข็งใส่โถปั่นกันเลยจ้ะ ใส่แก้วขนาด 16 ออนซ์เด้อพี่น้อง ตวงน้ำแข็งแก้วขนาด 16 ออนซ์ ตักใส่1แก้วพี่น้อง แล้วก็ตามเพิ่มอีกนิดหน่อยจ้ะ เวลาปั่นจะได้เต็มแก้วพอดีพี่น้อง ปั่นเทกลับใส่แก้วจะได้เต็มแก้วเด้อจ้ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มพี่น้อง แล้วก็น้ำเชื่อม อันนี้น้ำเชื่อมเด้อพี่น้อง ใส่อยู่3 ออนซ์ครึ่งพี่น้อง 3 ออนซ์ครึ่งน้ำเชื่อม อันนี้กรณีส้มที่มันบ่ส้มแห้งได้พี่น้อง ส้มที่มีรสชาติที่ไม่เปรี้ยวมากพี่น้อง ใส่3 ออนซ์ครึ่ง อัตราส่วนน้ำส้มพี่น้อง4 ออนซ์จ้า เป็นน้ำส้มคั้นสดเด้อพี่น้องบ่ได้ผสมหยังเลยน้ำส้มแท้ๆ4 ออนซ์จ้า ส่วนผสมครบแล้ว มาทำการปั่นเลยพี่น้อง ปั่นง่ายขายดีจ้าเมนูส้มปั่น เมนูส้มปั่นแก้ว 16 ออนซ์ก็เฮ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกในเด้อจ้า แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า